Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูน้ำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูน้ำมีกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ มาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกกัน วันนี้นะคะคุณครูน้ำนะคะ จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมการย้อมสีทรายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมการย้อมสีทรายได้เลยค่ะ อุปกรณ์ หนึ่ง ทราย สอง สีผสมอาหาร สาม ภาชนะสำหรับการผสมทรายนะคะ และ สี่ ก็คือน้ำเปล่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำการย้อมสีทรายได้เลยค่ะเด็กๆ
ขั้นตอนแรกนะคะ คุณครูจะนำทรายค่ะ มาใส่ภาชนะที่คุณครูเตรียมไว้ จากนั้นนำสีผสมอาหารผสมน้ำเล็กน้อย มาเทใส่ลงบนทรายค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อทรายกับสีผสมอาหารนะคะ เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณครูจะนำมาเทลงบนกระดาษค่ะ เพื่อจะนำไปตากแดดนะคะ ในการย้อมสีทรายครั้งนี้นะคะ เด็กๆสามารถเลือกสีผสมอาหารตามที่เด็กๆชอบหรือที่เด็กๆมีเลยนะคะ เด็กๆจะทำกี่สีก็ได้ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนะคะนำทรายที่ทำการย้อมสีนะคะ ไปตากแดดให้แห้งเป็นเวลาหนึ่งวันค่ะ เมื่อแห้งแล้วให้เด็กๆเก็บใส่ภาชนะใส่ถุงบรรจุให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่นะคะเราจะนำมาในการทำกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆนะคะ ได้ทำกิจกรรมการย้อมสีทรายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อเด็กๆนะคะนำไปตากแดดจนทรายของเด็กๆนะคะ แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนะคะ เก็บทรายที่เด็กๆย้อมสีไว้นะคะ เพื่อที่นะคะเราจะนำมาทำกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้ว เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ